ป้าคะ ข้าวไข่ดาวสองจานเท่าไหร่คะ
จานละเจ็ดสิบ
งั้นหนูกินไปก่อนนะลูก
จ้ะแม่
แต่ข้าวไข่ดาวจานละเจ็ดสิบบาท มันแพงไปนะคะ
ถ้าอยากกินไข่ดาวถูกๆ ก็ไปกินที่ดาวอังคารนู่น
น้องดาววีคิดสมาย
อดทนหน่อยนะลูก อีกสองวันถ้าเราถูกรางวัล เราก็จะไม่ลำบากแล้ว
หนูหิวจังเลยค่ะแม่
โถ ลูก ขอโทษนะคะ
ถ้าเห็นเส้นผมก็หยิบออกไม่ต้องกิน แค่นั้นเอง ไม่เห็นต้องพูดให้เป็นประเด็นเลย
แต่คุณออมแจ้งมาแล้วนะ ว่าให้ใส่หมวกเวลาทำอาหารให้ลูกค้าทุกครั้ง
ต้องใส่สูทด้วยไหมล่ะ โธ่ มาเช่าที่ขายของนะ ไม่ได้มาเป็นลูกน้องใคร
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ก็คุณออมสิแม่ คอมเพลนมาว่ามีเส้นผมอยู่ในผัดกะเพราที่พวกเราทำ
นี่มันหาเรื่องไล่ที่กันชัดๆ แต่แม่ไม่กลัวหรอก เพราะสัญญามันอยู่ถึงสิ้นปี
แม่ค้าค่าข้าวจานละเท่าไหร่เนี่ย
ข้าวจานละร้อย สองจานก็สองร้อย
อะไรนะ ทำไมมันแพงจัง
นั่นสิ คุณออมไม่ลดราคาลงแล้วนี่ ค่าเช่าที่ก็ลดลงแล้ว ทำไมยังแพงอยู่
ค่าเช่าลด แต่วัตถุดิบแพงขึ้น ข้าวตามสั่งแปดสิบไข่ดาวยี่สิบก็ร้อยหนึ่งพอดี
ไม่แพงไปหรอกป้า
ไม่แพงหรอก ถ้าอยากกินถูกๆนะ ไปกินที่ดาวอังคารนู่น
มันจะมากไปแล้วนะ
บีม
กินเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บด้วยนะ ถ้าให้ฉันเก็บ ฉันจะคิดค่าเดินจานละยี่สิบบาท
ขอโทษนะคะ อาหารตามสั่งที่นี่จานเท่าไหร่เหรอคะ
จานละร้อย
แม่จ๋าเงินเราไม่พอ
เรากินข้าวไข่ดาวก็ได้ลูก สองจานไม่น่าเกินหกสิบหรอก ป้าคะ ข้าวไข่ดาวสองจานเท่าไหร่คะ
จานละเจ็ดสิบ
งั้นหนูกินไปก่อนนะลูก
จ้ะแม่
น่าสงสารจัง
แม่กินไหมจ๊ะ
หนูกินก่อนเถอะลูก
คุณออมคะ คุณออม
นี่มันสิทธิ์ของฉัน ฉันจะคิดเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉันจ่ายค่าเช่าถูกต้องทุกอย่าง
แต่ข้าวไข่ดาวจานละเจ็ดสิบบาท มันแพงไปนะคะ
ถ้าอยากกินไข่ดาวถูกๆ ก็ไปกินที่ดาวอังคารนู่น
ระวังนะป้า ทำแบบนี้กับคนอื่น เวรกรรมจะตามสนอง
ฉันไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมหรอกนะ หนึ่งเป็นอะไรลูก ติดคอเหรอลูก
คุณออม ทำไงดีคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยลูกฉันทีหนึ่ง
ฉันรู้วิธีค่ะ
ช่วยลูกฉันด้วยนะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณเขาสิลูก เขาเป็นคนช่วยลูกไว้
ขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้คุณผมคงแย่
ไม่เป็นไรค่ะ
บางคนยกเงินเป็นพระเจ้า ยอมแล้งน้ำใจเห็นแก่ตัว ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา พอถึงเวลาที่จะต้องจากโลกนี้ไป ก็ค่อยคิดว่าเงินสำคัญก็จริง แต่ไม่ได้สำคัญที่สุด
ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันขอโทษนะ ถ้าฉันพร้อมกับตัวกับใจ สังคมจะให้อภัยฉันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรสายเกินแก้หรอกค่ะป้า
ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ป้าจะไปเปิดโรงทาน เลี้ยงข้าวคนยากจน แล้วป้าก็จะขายข้าวจานละสี่สิบบาทพอ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สอง ฟังอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สอง
นี่ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเหรอเนี่ย นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย แกไม่ได้ฝันไปแล้วฝน ดีใจด้วยนะ มันบุญหล่นทับเลยอะ
โหย เมื่อไหร่ฉันจะมีบุญวาสนาถูกแบบนี้บ้างเนาะ
นั่นน่ะสิ ฉันก็ซื้อร้านเดียวกับแก ทำไมไม่ถูกบ้างเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปโทรหาแม่ก่อนนะ
นี่ แต่จะว่าไปยายฝนมันถูกลอตเตอรี่ตั้งสิบสองล้าน พวกแกว่านิสัยมันจะเปลี่ยนไปไหมอะ
เออ ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน ว่าคนที่ปุบปับรวยขึ้นมา นิสัยเขาจะเปลี่ยนไป
จริงเหรอ
แล้วยายฝนจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ย
แกเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ทำไม แกมีอะไรก็บอกฉันได้นะ
ตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาน่ะ ที่บ้านฉันกำลังเดือดร้อน ต้องใช้เงิน แต่ฉันมีเงินติดตัว ที่สำรองไว้ไม่เท่าไหร่เอง ฝน แกช่วยฉันหน่อยได้ไหม แกน่าจะมีเงินเยอะ ฉันขอยืมหน่อยนะ ถ้าฉันหมุนเงินทันแล้ว ฉันจะรีบเอามาคืนแกเลย
เออ
ใช่ใช่ วาเขาเดือดร้อนจริงๆ แกเป็นคนเดียวที่ช่วยวาได้นะ ถ้าฉันมี ฉันก็ให้วาไปแล้ว
นี่พวกแกเห็นว่าฉันถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม พวกแกก็เลยมาขอเงินจากฉัน
ก็ถ้าฉันดวงดีเหมือนแก ฉันก็คงไม่มาขอความช่วยเหลือจากแกหรอก ใครมันจะไปอยากเป็นหนี้ละฝน
เอาหน่าฝน วาเขาก็แค่ยืม ไม่ได้ขอสักหน่อย ถ้ามีก็คืนแล้ว เราก็เพื่อนกัน ทำงานด้วยกัน เห็นหน้ากันทุกวัน ไม่ใช่ยืมแล้วจะชิ่งหนีสักหน่อย
ก็ได้ก็ได้ ฉันให้แกยืมก็ได้ ถือว่าเมื่อก่อนแกเคยช่วยฉันไว้ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณก็แล้วกัน
บุญคุณอะไรละฝน แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบใจแกมากนะ
อืมอืมแล้วก็รีบหามาคืนด้วยก็แล้วกัน ปกติฉันไม่อยากให้คนใกล้ตัวยืมเงินหรอก เดี๋ยวมีปัญหามาแล้วจะมองหน้ากันไม่ติด
ได้สิฝน แกไม่ต้องกังวลเลยนะ ฉันจะรีบหามาคืนเลย
อะไรเหรอลูกหมู ลูกหมู นี่มันใบลาออกนี่
ใช่ ใบลาออกของฉันเอง
ทำไมล่ะ เธอจะลาออกทำไม
ฉันจำเป็นน่ะ ฉันมีโรคประจำตัว คงจะมาทำงานทุกวันไม่ได้แล้ว แล้วจะลาบ่อยๆ ก็เกรงใจผู้จัดการเขา
ลูกหมู แกแน่ใจแล้วเหรอ ถ้าแกออกไปเงินจะพอใช้ใช่ไหม ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีรายได้เลยนะ ไหนจะค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกวันอีก
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอก แต่มันเลือกทางอื่นไม่ได้แล้วนี่ ฉันก็จนปัญญาแล้ว
จนปัญญาหรือแกยังพยายามไม่มากพอลูกหมู ทำไมไม่หาของขายหรือทำอาชีพเสริมดูล่ะ
ทุกวันนี้ทำงานที่โรงงาน ฉันก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้ว แล้วป่วยแบบนี้ ถ้าทำงานหนัก ฉันกลัวว่าอาการจะยิ่งแย่ลง
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันลูกหมู เดี๋ยวฉันช่วยเอง ขาดเหลือเท่าไหร่ก็บอกแล้วกัน
จริงเหรอฝน
อืม เธอคงไม่ใช้เงินเหนือบ่ากว่าแรงฉันหรอกมั้ง
ขอบใจมากเลยนะฝน
มีปัญหากันไม่เว้นแต่ละวัน เดี๋ยวคนนั้นที คนนี้ที ฉันเลยอยากลาออกจากที่นี่จริงๆ นานๆทีจะได้มากินข้าวที่ร้านอาหารแบบนี้ ถือซะว่าเป็นการเลี้ยงฉลองที่ฉันถูกลอตเตอรี่เลยก็แล้วกันนะ
เลี้ยงเลิงอะไรล่ะ แกไม่ได้จ่ายคนเดียวซะหน่อยฝน เดี๋ยวพวกเราก็ช่วยกันหาเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม งั้นพวกเรากินกันเลยไหม เดี๋ยวจะเย็นชืดหมด
อืม ได้ กินกัน
เออนี่ฝน แกได้เงินเยอะขนาดนั้น แกจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างล่ะ
อืม ก็ว่าจะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ลาออกจากงาน ฉันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะ แต่ฉันยังไม่ออกตอนนี้หรอกนะขืนออกไปฉันก็คงคิดถึงทุกคนแย่ คงอยู่ให้เหม็นขี้หน้ากันไปก่อนสักพักนั่นแหละ เอาล่ะเอาล่ะอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้กันเลย กินข้าวกันต่อเถอะ งั้นถ้าทุกคนอิ่มกันแล้วเรียกเก็บเงินเลยก็แล้วกันเนาะ อืม พี่คะเช็คบิลค่ะ
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ
ทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาท หารกันห้าคนก็ตกคนละห้าร้อยนะ
ห้าร้อยเลยเหรอ อาหารแค่นี้เนี่ยนะ
เออ นั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะ ตังค์พวกแกไม่พอหรือไง
แกช่วยจ่ายให้พวกฉันก่อนได้ไหมล่ะฝน
ใช่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
อะไรกันเนี่ย ทำไมตั้งแต่ฉันถูกลอตเตอรี่ พวกแกทุกคนก็มีปัญหาเรื่องเงินกันหมดเลย นี่ค่ะ
รับมาพอดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ฝน เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกแล้ว พวกฉันเอามาคืนให้นะ
ไม่ต้องหรอก แกเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ไม่ใช่หรือไง ถือซะว่ามือนี้ฉันเลี้ยงก็แล้วกันนะ แหม พวกแกไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ ฉันแค่เลี้ยงข้าวเอง
ขอบใจแกมากนะฝน แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย
ฉันบอกว่าไม่เป็นไรไง
ไม่ใช่เรื่องนั้น
ไม่ใช่เรื่องนั้น แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่อง
พวกฉันแค่ลองใจแกเฉยๆ ว่าแกถูกลอตเตอรี่แล้วนิสัยแกจะเปลี่ยนไปไหม
แต่ตอนนี้ พวกฉันก็รู้แล้วว่ายังไงแกก็คือแกคนเดิม
ใช่ ที่ฉันขอบใจแก ก็หมายถึง ขอบใจที่แกยังมีน้ำใจ รักพวกเราทุกคนเหมือนเดิม จริงๆแล้ว พวกเราไม่มีใครเดือดร้อนหรอก
อ้าว นี่สรุปฉันโดนพวกแกหลอกเหรอเนี่ย
ใช่
พวกแกก็รู้ไม่ใช่หรอ ถึงฉันจะขี้บ่นขี้วีน แต่ฉันก็รักพวกแกทุกคน ไม่เคยคิดว่าตัวเองได้ดีแล้วจะลืมทุกคนเลย
อืม ตอนนี้พวกเราทุกคนรู้แล้วล่ะ ว่าแกเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะตอนไหนก็ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ก็ไม่เปลี่ยนนิดหน่อยนะ หมายถึงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ค่อยโล่งใจหน่อย ก็นึกว่าเป็นอะไรกันไปหมดแล้ว จู่ๆก็มีปัญหากันหมด ฉันก็เลยกังวลไปด้วย ใครจะไปคิดว่าไปวางแผนกันมา
เออ ส่วนเงินที่พวกฉันยืมแกมา เดี๋ยวจะรีบคืนให้นะ ไม่ต้องห่วง
อืม
โอ๊ย ไม่ต้องงอนกันนะทำหน้าสิ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย